สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมมาชมความแตกต่างของทะเลอเมริกาโอ้ยพี่น้อง เจ้าแข่งเรือ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูนะคะเขากำลัง ดูเขากำลังแข่งเรือกันอย่างดุเดือดดุดันเลยนะคะ เห็นไหมพี่น้อง กำลังมานะคะ กำลังหมุน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอ้ โอ้ เมื่อก่อนมีประมาณ5ลำนะคะเมื่อก่อนมี5ลำตอนนี้เขาเริ่มคัดออกแล้วนะคะคัดออกเหลือประมาณ3ลำ4ลำอู้ยังมีอยู่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ ก็เริ่ม5-6ลำเขาก็เริ่มคัดออกนะคะ น่าจะแข่งเป็นเวลานะคะไม่ถึงว่าไม่ใช่แข่งกันวิ่งเร็วไม่ถึงว่าแข่งว่าใครจะอยู่ได้นานประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง แบบดุดันมากๆเลยโอเคค่ะเดี๋ยว Tukta จะให้ดูคุณพ่อพี่น้องเฮลิคอปเตอร์กับประกบตามตลอดเลยเด้อค่ะ คนขั้นหนึ่งไปข้างหน้ากับเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ประกบตลอดเลยนะคะ Tukta ก็ไม่รู้ว่าเขาแข่งอะไรยังไงกันนะคะแต่ว่าดูดุเดือดมากๆโอเคนะคะ Tukta จะให้ดูบรรยากาศทะเลอยู่ที่อเมริกานะคะดูสิคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะบ่ายโมงบ่ายสองก็คือทะเลที่นี่จะสะอาดสะอ้านน้ำใสตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ยค่ะ sand ก็เป็นสีขาวเกลี้ยงก็ไม่ขาวก็เป็นสีน้ำตาลแต่ว่าไม่ได้น้ำตาลดำนะคะคือแบบว่าสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็นี่เลยดูข้างล่างนะคะคนก็พากัน อันนี้น่าจะเป็น volunteer นี่ค่ะเขาก็พากันมาดูเรือแข่งกันนะคะอันพ่อพี่น้องบ่มีต้นบักพร้าว แล้วก็บ่มีโอ้ร้านตำบักหุ่งขายซุปหน่อไม้ขายปูย่างไก่ย่างหรือว่าอิหยังเนาะค่ะอุ้ยถ้ามีก็คงสิดีเนาะข้อยก็คงสิย่างซื้อกินอยู่เบิดมื้อเขาก็มีร้านอาหารนะคะแต่ว่าร้านอาหารต้องอยู่เป็นระเบียบตามอยู่ในโซนที่เขา แบบว่าจัดวางให้นะคะก็ไม่มีคนไป ขายหรือว่าไปตำขายอะไรตามที่คนนั่งอยู่นะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะนะคะ ไม่มีคนเดินไปขายของไม่มีคนเดินไปสะกิดเรานะคะถ้าเราหิวอะไรก็มาซื้อแล้วก็ลงไปนั่งกินเองนะคะถามว่ามีคนนั่งจิบ แอลกอฮอล์หรือว่าเบียร์อะไรไหมมีนะคะมีที่นี่เขาก็มีการดื่มเหมือนกันนะคะเขาก็เอาไปดื่มแต่ว่าโอ้พ่อพี่น้องมาอีกแล้วเดี๋ยวให้ดู แต่ว่าเขาจะดื่ม โอ้ โอ้ แข่งกันดุเดือด มาอีกละ มาอีกแล้วสองคัน ดูเดือดมากๆเลยพูดไว้พี่น้องหมุน เขากำลังหมุน turn กันอยู่คุณ ได้ยินเสียงบ่ โอ้ย ก็มีเจ็ตสกีแล้วก็เจ้าหน้าที่คอยให้ความปลอดภัยนะคะ เมื่อวานมีเรือคว่ำนะคะ เมื่อวานมีเรือคว่ำไปลำหนึ่งแต่ว่าเขาก็ช่วยเหลือทันเหตุการณ์นะคะ เพราะว่า มีทุกอย่างนะคะ มีแบบว่าการช่วยเหลือในน้ำตลอดเลยนะคะ โอเคนะคะ Tukta ก็อธิบายไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมก็ชมบรรยากาศที่ Tukta ถ่ายทำวิดีโอให้ดูนะคะ อันนี้ เอามาให้ดูความแตกต่างระหว่างเมืองไทยเราหรือว่าทะเลที่ต่างๆนะคะ บ้านเราก็ทะเลสวยนะคะ แต่ว่า น้ำจะแบบมีน้ำดำเยอะแต่ที่นี่นะคะ คือทะเลของเขา ที่นิวเจอร์ซีย์ที่แมริแลนด์หรือว่าที่เดลาแวร์นะคะ ทะเลที่นี่สะอาดมากๆเลยนะคะ ใสสะอาดแล้วก็จะเป็นระบงระเบียบนะคะ ก็คือ การขายของเป็นระเบียบหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ถ้าผู้ใด <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้อยก็คิดฮอดอันร้านขายปลาหมึกย่างปลาย่างเนาะอุ้ยร้านขายแบบว่าพวกยำทะเลโน่นนี่นั่นเนาะโอเคค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Thanks for watching ขอบพระคุณมากๆทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ หรือว่าทุกการสนับสนุนที่เข้ามารับชมเพจน้อยๆนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะลูกชายข่อยโอ้ย บ่มีหยังวนเอาแต่ของเล่นโอ้ยบ๊ายบายครับ พากันนั่งเฮ็ดหยังแม่กับลูก